ปูผัดผงกะหรี่ค่ะ วันนี้เมนูของเรา มีผงกะหรี่ มีนม มีไข่ที่ผสมกันไว้แล้ว มีเนื้อปูที่เราหั่นไว้แล้ว ใบขึ้นช่าย หอมหัวใหญ่ พริกแดง มีพริกเผา เราก็จะกระเจียวกระเทียมให้หอมๆ ก็ใส่เนื้อปูลงไปเลยค่ะ พอปูเสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงตามใจชอบ ใส่น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรส ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ผงปรุงรส เสร็จแล้วเราก็จะใส่ นม ที่เราผสมไว้กับผงกะหรี่ไว้แล้ว แล้วก็ไข่ลงไป ใส่ผักลงไป คนๆให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ปูผัดผงกะหรี่ของเราน่ากินไหม น่ากินใช่ไหมล่ะ?